ออกหวานเนาะ เพราะว่าคันสูตรเจ๊ขาวต้องออกหวานที่สำคัญต้องมีปลาแดกเจ้าเลยสิตักปลาแดกมาใส่
แล้วจากนั้น
แล้วก็ใส่ปลาร้านี้
มันรวยไม่ได้
อย่ามันเค็มนะทุกคนปลาร้าเขาก็ใส่ประมาณซอสรสเนาะเป็นแบบเขา
ก็เลยเลือกขวดเบียร์เป็นเมา
แม่
ใส่ชูรสซอสพริก
หน้าใหม่ชวนเลิศเลิศเลิศแล้วตอนไหนนี่จะรวยนะ
พริกป่น ของหน้า นี่ประมาณนี้ ต้อนแล้วก็เพื่อไอ้น้องน้ำแบบสิเพราะว่าห้านเจ๊ขาวเป็นห้านอาหารเนาะเนาะเขาก็ต้องให้มีสูตรไอ้
แม่น
ที่เฮ็ดแหมโพดยันมันใหม่นะเพราะว่าเขาใส่น้ำตาลหลายเด้ หมูหมักปลาร้าน้ำตาล มันก็สีดำนิดหนึ่งเลยเพื่อความสวย Hi everyone, everything สิกเบล today tonight นะทุกคนนะก็สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเหมือนกับมาพบกับสองเจ๊ขาวเซโนเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมกันเนาะเหมือนกับสิมันรีวิวห้างแล้วก็เหมือนมี เน็ตไอดอลแล้วก็คนสวยมา มาเยี่ยมมายามเนาะอันดับแรกเขาก็ต้องอะไรแน่นะโปรโมทปิ้งไก่เขาก่อนนะทุกคนนะผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะอุดหนุนในเด้อนะที่สำคัญกับปิ้งไก่ครับปิ้งใหม่สดคูเมอร์มีปิ้ง เครื่องใน ปิ้งไก่ปิ้งปลาก็มีเด้อทุกคนปิ้งปลาปิ้งแสนซาวเนาะปิ้งปลาโจกปลานั่นแท้ นะจะมาใส่เบิ่งว่ามีไผมาด้านในนะโอ้เห็นแวบๆแล้วทุกคนนี่ห้านเจ๊ขาวก็ตั้งอยู่บนเก้าเด้อทุกคน นี่ติดคิวเซโนนะกันนะโอ้
สบายดี สบายดีค่ะ
ย เป็นจังไรมานี่
รวยทุกคน
เอื้อยนั่นเอื้อยน้องที่บอกห่างจากกัน
อ๋อ ลมเพลมพัด
เออลำเพลำพัด
ค่ะลมเพลมพัด
คำสีบ้านพี่นสิ
จ้า บุญสู
เออ
บุญสูคิดเหาะมาถึง บุญสูมาถึง ลมเพลมพัด
อืม สวยป่ะสาว
ค่ะ
สาว
สวยค่ะ
ใหม่พันสวยมากไหม
สวยสวยใสอ่า สวยใส
เพลงเพิ่นร้องเพลงหยัง
ไม่ต้องแต่งอะไรนะคะ
เพลงเพิ่นสื่อเพลงหยัง
เพลงอะไรคะ
เพลงเพิ่นเด้เพลงหยัง
จำไม่ได้ค่ะ
อ้าว
ใครจะร้องยังไงจำไม่ได้
จำไม่ได
ค่ะจำไม่ได้แต่
้ทำไมจำไม่ได้
จำแต่เพลงตัวเอง
นี่สีหยิบน้ำออกมาให้หน่อยเนี่ยหยิบไหม
เพลงหยังเพลงเจ้า เจ้า
บริการให้ตัวเองหยิบอร่อย
สี่สิบกว่าแล้วจ้า
อ่ายังสวยอยู่เนาะ
นี่ เออ
จ้าสี่สิบกว่าแล้วค่ะโอ้ยไม่ใช่แล้วอย่างนั้นอ่ะอันนั้นใช่
คนสามสิบ
อืม
อันนั้นใช่
แล้วนะเนาะ
อันนั้น
ดื่มน้ำก่อนค่ะ
อันนั้นใช่
ดื่มน้ำ
อันนั้นใช่แล้วอย่างนั้นนะโอ้ยแล้ว ไม่ใช่แล้วอันนี้นะ ไป
เป็นยังคือดีใจแต่งา
แต่รักซื้อแล้วแต่รัก
แล้วคือน้องน้อง
มันนี่คือมีโบรักโบใจเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อโบแดงแสลงใจ
อ่ะลองนะโบแรงแสลงใจ
ค่ะ ไปเลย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 ต่างคนต่างเดินแล้วอย่าหยุดเอินกลับมาหาไม่อาคารอ
เออ
อ่ะเอาโบโบแดง
เสียงเราดีเนาะ
เห็น
มันเป็นยังไง
เห็นโบแดงแสลงในใจเห็นยามในใจหายามนานเขาซื้อให้เรา
แรงในใจ
ค่ะ
ถึกใจน้อง
สหน่อยฟิชชิ่งที่ฟิชชิ่งที่กับสหน่อย
บ้าบ้า ฮะเอาเอาเอาเบิ้ง everything sing bell today tonight
ที่พร้อมกัน Hi ที่พร้อมกันบอลเป็นอยู่บ่
บ้าเบิ้ง everything sing bell today tonight
พูดไม่เป็น
เอาบ้าเบิ้ง hi
Hi Hi everyone everything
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 sing bell
today to
today
โน้ถึงซิงเกิลเบลกัน เนาะ
sing bell today
ซิกเบล
today tonight
ว่ายังไงครับ
เอาใหม่
today tonight
Hi บ้าเบิ้ง
Hi ไม่ฮะติ้งอะไร
ไม่ฮัตติ้ง
เนาะเมื่อนี้
มันไม่ได้เพราะลิ้นไม่ให้มันแข็งอยู่มันมันมันแข็งอยู่ค่ะ
ลิ้นไม่ให้เมื่อนี้มีละเพลงยังมาลองให้แม่ฟังให้คำสีฟัง
จ้า อันตัดโซ่เธอไม่ใช่แฟนของฉันฉันไม่ใช่แฟนเธอ
อ่ะลองเบิ่งจังใด
ตัดโซ่ที่คล้องใจเรา
เออสตอรี่ด้วย
คืนสิทธิ์ความโสดให้กันสักที
เอาฝาเอาไหมไหมไหม
ไม่มาหึงไม่มีห่วงไม่ใช่หน้าที่
เอาไหมหนึ่งสองสามหนึ่งเริ่มไหมอ่ะหนึ่งสองสามเอา
อ่ะต่อนะที่ อ่ะเริ่มมา
คืนความโสดให้กันสักที ไม่มีหึงไม่มีห่วงไม่ใช่หน้าที่
อืม
สิทธิ์ตอนนี้เราเท่ากัน เธอไม่ได้เป็นแฟนของฉันฉันไม่ได้เป็นแฟนของเธอ
แฟน
เราจบแบบเสมอเสมอเมื่อฉันและเธอต่างก็เลิกกันเธอก็ไปรักคนของเธอฉันก็อยากเจอคนรักฉัน วันนี้เราต่างคืนชีวิตให้กันไม่มีใครถึงใคร
เลิ ศ อ่าตบมือตบมือแน่ตบมือแน่ตี
คำคำสีตะลึงเลยนะคำสีตะลึงเลยคำสีเห็นความนั่นน่ะเนาะโลด
ตบมือให้ได้ตีซะหน่อย
อ่ะตบมือเลยสักหน่อย
เสียง อ๋อไม่ค่ะ
อ่ะถามหน่อยมาในลุกอะไรวันนี้
อ๋อลุกดูดีดูแพงน้องออนอ้อยอ้อยดูดีมีสัญชาติตะโกน
อ้อยอ้อยแหละ อ่ะแม่ให้เปลี่ยนชื่ออ้อยอ้อยยังเปลี่ยนยังยังตั้งชื่อนี้เหรออ้อยอ้อยมันไม่ได้
อ๋อล่ะคะ ไม่ได้หรอทำไมไม่ได้
ไม่ได้เพราะเราสวยรู้ดูแพงดูมีสัญชาติตระกูล
อะ อ๋อ บอกอ๋อค่ะค่ะโอ้ยภูมิใจดีใจนะเนี่ยบุญซูมาฮอดถึงเนี่ยดีใจปกติจะมาไม่ถึงนะถ้าแม้แต่สุขภาพจะแข็งแรงแต่วันนี้โชคดีมากเพราะมาแล้วไม่เคยเจอเขาบอกว่าไปเที่ยวแม่เขาไปเที่ยวบอก
อืม โอ้โลคิดฮอดแม่ไหมล่ะ
คิดถึงสิคะเนาะ
คิดถึงเหรอ
จ้าคิดถึงสิ
กินข้าวมายัง
ข้าวเหรอกินแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม มันนี่แม่โปรโมทปีไก่ให้แม่บ่หรือว่าจังใด
มาเที่ยว
มาเที่ยว
มามามาก็ตั้งใจมาคิดฮอดคิดถึงแล้วก็มาเที่ยวว่าเป็นอย่างไรบ้างสุขภาพแข็งแรงนอนหลับฝันดีกินข้าวแซ่บเนาะไม่มีความทุกข์ความอุกความอัก
คิดฮอดคิดถึง เออ อ่ะผู้ชายคนนี้หล่อไหม
มีแต่สันติสุขค่ะ
หล่อไหม
หล่อมากเลยจริงๆหล่อนะ
ให้เป็นผัวเอามา
ฮะ
ให้เป็นผัวเอามา
อ๋อเมื่อให้ให้มาทำการบ้านโอเคไม่มีใครทำเรียกม่าน
เอามาทำกันบ้าน อ้าโลดเพิ่งเห็นคนแรกเนาะที่ไม่ปฏิเสธคำสีบ้านพีนดิ
เมื่อเที่ยว แหม ไม่ปฏิเสธค่ะไม่ปฏิเสธ
โอ้ยดีใจเนาะ
ดีใจภูมิใจไหม
ดีใจภูมิใจ
นะ ภูมิใจมาก
มันนี่มันคือมาแบบเรียบร้อยบอบอนะกระเติบกระเตง
เพราะปกติต้องมีอ่ามานิลาอยู่ตรงข้างได้จังเขา
มันมีอย่าง เอ
อ๋อหมายถึงว่าจะเข้าคู่
อมันนี่แหละ มาเข้าคู่
เขาจะหาจะหาจะเฮ
มันเห็นเรียบร้อยผิดปกตินะกลัวมึงมาแปลกๆว่ามึงนี่กลัวสิทักมึงอยู่มึงเป็นอย่าง
อ๋อจ้ะจ้ะสวย
เป็นอย่าง
เสียบานหลาย
เจ้าก็ยังใส
อ้าวมาคืนในบ้านเขาบ่เข้าวะ
เจ้าก็ยังดูดีโอ
ตายนิวคาสเซิล้
กับผิวใสๆ
กูกูมีสบันนี้คอนเสิร์ต
ไปตายเลเวอร์คูเซนตายเลเวอร์คูเซน
กูมีบอลลิเวอร์คูเซน
เราเง่า
บ่
ฮะ
สามสิบ
บ่มี
โอ้ยเฒ่าแท้
อ่ะบ่มีกูเห็นได้กูยังบ่ถึกเลยเป็นอย่าง
เศร้าป่ายคุณบอกว่าเศร้าเก่าสามสิบดาว
อ๋อ
อุ้ย
โอ้ย
อายุเขาก็สองป
อ๋อ ใสสวยใสใส
ีปัญญาจ้าสวยใส
เธอคือเฒ่าเนี่ย
สวยใสดูดีนะ
เออ
สวยใสดูดี
งามคือเจ้าแหละ
จ้าสวยจริงนะจริงสิ
ดูดีดูแพงเนาะ
เพื่อจะอยู่ที่ญี่ปุ่นเหรอ
บ้านชัยเพชรแม่เขารู้
เออให้เขาจะคุยกันเนาะเจ้าหน่อยเจ๊ขาวสิไป
แต่แม่เขาไม่ค่อยได้ไป แต่ก่อนแกบ่อยมากแกเยอะมาก
ทำอาหารให้คำสีกับน้องหน่อย
แต่นี่แก
เห็ดหมูสามสั้นสู่ร้านกิน เออหน้ามาจะใส่เออหน้า เพราะว่ามันนี่กะซีอันนั่นแหละคือว่าอะไร คำสีมากับน้องหน่อยยังไม่ได้เพิ่นยังไม่ได้กินข้าวกันเลยเศษหมูสามสั้นมีดพวกข่าววะมีดทำเป็นอันนี้ เสร็จแบบ เขาต้องหั่นหมูหั่นมาหั่นแบบเสร็จนะทุกคนให้มันได้สามสั้นนะ เพราะว่าซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้เฮ็ดเพราะว่ารอเพิ่นนั่นแล้วก็สิเฮ็ดนั่นนี่น้ำเนี่ยเขาเอิ้นหยังก่อน เขาเอิ้นแม่
ไข่มดแดง เป้แม่นบ่
ใส่ซองฟรีซไว้แม่เป้งมดแดงกับอันนั้นน่ะ กินบะสิเห็นนี่กิน
กิน
มือกล้องน้องโนคนสวยหากยังไม่ได้เห็นหน้าเพิ่นจังไรจะเห็นหน้าเพิ่นก็อยู่น้ำแก่ขาวบ่แม่นสามปีแล้วมาอยู่น้ำกู
แม่น
สามปีก็เริ่มเป็นงอกเป็นงานหลายอย่างนะทุกคนอันนี้ก็หั่นก่อนแล้วก็มาเอือบนะทุกคน
สามปีปลาย
และสิสอนวิธีการเอือบว่ามีหยังแน่ใส่ นะฮะเขาเฮ็ดซอนบนาเพราะว่าเขาเวลาเขาย่างเขาเขาทอดมันสิบ่สุกนะ
ฮะ
นะทุกคนนะหลังจากเขาเตรียมอันนี้ไว้แล้วเขาก็สิมาใส่เอือบเนาะ เอือบเขาก็บ่มีหยังหลายอันดับแรกก็ ใส่เกลือก่อนเนาะ ใส่เกลือประมาณนี้เพราะว่าสิ้นหนึ่งกิโลเพราะว่าหมักนัวก็ใส่นัวประมาณนี้แหละทุกคน ใส่เกลือ แล้วก็ชูรสชูรสกับหมักนัวใส่นัวประมาณนี้ น้ำตาลเพราะว่าเจ๊ขาวแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดหมูหมักนี่นะเฮ็ดหมูหมักนี่เขาต้องใส่ยังก่อนเขาต้องใส่น้ำตาลหลายหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันจะให้มันออกหวานเนาะ เพราะว่าขั้นสูตรเจ๊ขาวต้องออกหวานที่สำคัญต้องมีปลาแดกเจ้าหน่อยสิตักปลาแดกมาใส่ แล้วก็มีซอสพริกเนาะ เวลาเขาเอือบใส่ใส่ซอสพริกก็ไลเตอร์ แล้วก็ที่สำคัญขาดบ่ได้คือน้ำมันหอยเนาะ เพราะว่านกก็เคยกินแต่ว่าเฮ็ดให้กิน
เคยกิน
มันมีน้ำมันหอยจะมาทอดให้ลูกให้หลานแล้วก็ทอดคำซีน้องหน่อยแล้วก็ทอดให้พ่อกินใส่เขาก็ใส่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ปลาร้านี้อย่ามันเค็มนะทุกคนปลาร้าเขาก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่ง ขาดไม่ได้คือหมักพริก หมูหมักปลาร้าต้องใส่พริกทุกคน แล้วเราก็คลุกคลุกเข้ากัน อยากหนาว ฟังในเขาร้องเพลงอยู่นะทุกคนนะเขาก็ใส่เอือก ธรรมดาใส่ถุงมือครับบุมีถุงมือเดี๋ยวนะเขาก็ใส่แบบนี้เอานี่ เขาก็คลุกเคลคุเลคุเลคุเลเข้ากันแล้วเขาก็ให้เอือบให้ทั่วแหละ ให้ได้ประมาณหมักไว้ประมาณสิบห้านาทีเขาจึงให้ทอดเพราะว่าให้เครื่อง เครื่องหมักเข้าเข้ากันนะนะ หมูหมัก ถ้าถ้าถ้าทุกคนชอบแบบว่าอะไรนะ ที่ไม่ไม่หวานก็ไม่ใส่น้ำตาลเยอะหมักนัวๆนี่หมักได้กับประมาณนี้แหละทุกคนเนี่ย จังไรหมักไว้แล้วก็ทิ้งไว้สิบห้านาทีเราก็มาทอด เนื้อมันก็จะเข้าที่จะหมักจะอร่อยมากทุกคนสูตรเจ๊ขาวใครอยากจะได้ก็ inbox เข้ามาได้หรือว่าอันนั้นก็มีตามสูตรที่เห็นนั่นแหละก็มีเราใส่ชูรสเนาะเป็นแบบเขาใส่ชูรสซอสพริก
แม่
พริกป่น ซอสน้ำมันหอยน้ำตาลเกลือแค่นั้นแล้วก็น้ำปลาร้าก็คือหมูหมักน้ำปลาร้านะทุกคนนะสูตรก็จะไป ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีแล้วก็จะไปทอดมาชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะทุกคน นะหลังจากหมักได้ประมาณสิบห้านาทีครับก็ออกจากตู้ช่องฟรีซแล้วก็จะมาทอดนะเอาก็ตั้งไฟก่อนนะก่อนอื่นจะใส่น้ำมันประมาณนี้นะทุกคนนี่น้ำมันเอาเนี่ยมาเบิ่งใกล้ๆก็ได้เขาใส่น้ำมันประมาณนี้ แล้วก็ทำน้ำมันห่อนหน่อยหนึ่งเขาก็ใส่หมูทอดนะ ทอดกาใส่ไฟโบแห้งนะทุกคนให้น้ำมันห่อนแล้วก็ผ่อนไฟลงเพราะว่าหมูเพราะว่าหมูเขามีน้ำตาลเด็กใส่น้ำตาลแล้วมันสีเขาเอิ้นอย่างก่อนเนาะมันสีใหม่เนาะมันสีดำก่อนนะ
มันสิใหม่ดำ
รอเบิ่งนะทุกคนกันไส้ทอดกับประมาณสิบห้านาทีแหละ ให้น้ำห้อนน้ำห้อนก่อนนี่ ในเนึ่งทุกคนนี่ เรื่อง น้ำมันไก่ให้มันทอดประมาณนี้แหละ เขาก็หมูลงทอดเพราะว่าหมูกิโลหนึ่งเขาก็ทอดหมดละกัน วัฒนะทุกคนใส่อันนี้ฮะนะเพราะว่าอยากสวยงาม ใส่ทอดใส่ไผ่บงเฮงเอาหมูลงหมดเลยนี่แบบสิ นอกพอกหน้าสิ นี่ประมาณนี้ ทอดแล้วก็เพื่อ ไอ้น้องน้ำแบบสิเพราะว่าห้านเจ๊ขาวเป็นห้านอาหารเนาะเนาะเขาก็ต้องให้มีสูตรไอ้
แม่น
หลายๆอย่างแหละเราติดตามเนาะให้ไปสูตรหมักไก่หรือสูตรหยังของเจ๊ขาวกาบอกได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเจ๊ขาวจะพยายามเฮ็ดคลิปตลกเฮฮาปาร์ตี้นำกาเฮ็ดสูตรอาหารไปนำกาให้ไฟเดือดประมาณนี้ครับก็ทอดไปเรื่อยๆนะทุกคนเนี่ยเขาก็ใส่ประมาณนี้เดือดไปเรื่อยๆนี่ใส่ไฟบ่แห้งเด้อทุกคนคันไฟแห้งแล้วมันสิไหม้นะ ใส่เวลาทอดประมาณสิบห้านาทีแหละประมาณนี้แหละทุกคน เพราะว่าคันเห็ดต้องเห็ดหมูสามสั้นเขาเอิ้นหมู หมูหมัก ปลาร้าสูตรของเจ๊ขาว หน้าตาสอกมาเป็นจังใดรอติดตามนะทุกคนว่ามันสุกแล้วจะเป็นจังใดแต่เขาใส่ไฟบ่แห้งเด้อเวลาทอด เขาก็จะตักน้ำอันนี้ออกเวลาเพราะว่าเขาใส่อันนั้นหลายเด้มันสิไหม้เด้ น้ำตาลนะทุกคนนี่ครับประมาณนี้แหละ แต่ขั้นไอดีหันทุกคนเฮ็ดแบบบ่หวานบ่ใส่มะเขือนะถ้าใส่มะเขือแล้วมันจะเป็นในนี่แหละมันสิไหม้เนาะ ประมาณนี้ทุกคนจังไรก็สุกแล้วรอเบิ่งรอกินน้ำกันว่าเป็นจังไดรสชาติหลังจากทอดออกมากันหน้าตาเป็นแบบนี้นะทุกคนมันจังไรฮักกะสิ หั่นหั่นแล้วกินกับตำมะฮุงข้าวเหนียวแซ่บๆทุกคนนี่ ตอนหนึ่งก็เป็นประมาณนี้แหละ เพราะว่าขั้นเท้าจีเฮ็ดแหมโพดยันมันใหม่นะเพราะว่าเขาใส่น้ำตาลหลายเด้ หมูหมักปลาร้าน้ำตาล มันก็สีดำนิดหนึ่งแหละเพื่อความสวยงามนะทุกคนกับประมาณนี้นะแล้วก็สิมีว่าสิเฮ็ดแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงหรือว่าก้อยแม่เป้งกินกับยำบ่ได้เฮ็ดซ้ำมื้อนี้ นะทุกคน มาแล้วนี่หั่นออกมากับประมาณนี้นะทุกคนนะ หมูทอดหมูทอดน้ำเขาเอิ้นหมูทอดปลาแดก
หมูทอดกระเทียม
หมูทอดปลาแดก
ปลาแดกซะ
เขาเอิ้นหมูหมักปลาแดกเลยเนี่ยจะต้องใส่ปลาแดกหมักใจแล้วก็ตำหูแซ่บๆมากินน้ำกันนะทุกคนนะ
เอาแซมเอาหน่อย เสร็จยัง
นี
กินแน่บ่อยาก
่
มาพี่น้อง แซ่บเป็นอย่างที่เข้ากันมากๆเลยนะทุกคน วันนี้มาฝากท้องเลือดเจ๊เขาพี่น้อง
แม่ลายมือว่าเมื่อเราก็ไปฝากท่อนเฮือนอยู่ อยู่เฮือนยังเกาะ อยู่เฮือนคำศรีพวันเพราะว่าฮามาเนี่ยคืออยู่ปักเซ่แล้วก็จะไปลายบอล
หวาน
ทำไปถูกปุ๊บ
ทอดหมู
ทอดหมูหมักปลาแดก
คุยจำถั่ว หุง
ทอดหมูหมักปลาแดก
หุงก็เย็นเลย
มักมักหงเซเซเซตู้เด้ นะมันจะแซ่บอยู่ได้
แซ่บนะ
มาเดี๋ยวมากินน้ำกันทุกคน ฝีมือใจขาวคืออันนั่นแหละในต้นคลิปมาแหละว่า แต่ยังแน่คือหล่น ต้องมากินข้าวจะตั้ง เลยตัน แม่แต่แบบ ต้องหน่อยเพิ่นก็กินมาแล้วบอก
แซ่บเลย แต่ไปดูไอ้หน่อยมันเปลี่ยนว่า โอ้ย
มันจะหล่นนะจะเป็นอย่าง
ง่าว อ้าปากง่าว
อ่อนได้
ปากเปื่อยลงเล็บ ลงเลย
ไม่ไม่เลย ไปเป็นนายทหารเอาเลยเอาเลยเนาะ เพื่อนเราก็
แซ่บเลยจริงไหม
แล้วบนทหารคือเจ้า ทหารลาว ทหารลาวยันเมีย มันรวยแห้งเด้อ เรือนสี่หลังแล้ว รวยกว่าเอื้อยไม่ดี เออ
คนยังเบิ่งลายมือ
ทุกคนเบิ่งลายมือแต่ละเข่าเส้นเข่าซ้ายอยู่โดยเฉพาะแม่เลขใหญ่เนาะ ไม่อยากว่าเพิงอยากให้เห็นหน้าอยู่ อาจจะเมื่อประมาณต้นเดือนเนาะ ที่สองที่สาม
เก่า
ครับเมื่อจะตาม
มันไม่ได้ปุ๊บมันทำ แย่ได้เด่น มันแย่
เขาคล้ายกับบุคคลนะ นะทุกคน เราขอกินข้าวกันนะ แต่ประมาณนี้บรรยากาศอยู่หันใจขาวถ้าว่าคนหลายบ่มันบ่หลายเนาะ คนหน่อย
มื่นเราเงินทัวมาหรอ
หมื่นทัวมา
มื่นทัวมาหรือทัวลง
ทัวลง ทัวลงมากินข้าว
มื่นรถทัวร์จอดเต็มเลยหันใจเขาคนเนาะ
บอสสองคันหนึ่ง
สองคันก็เต็มเลยหันหากันหน่อย
รถเมล์สองคัน
ทัวร์มาไหนมันจะไทยวะ
มาแต่สุริยจันทร์เขาไปเที่ยวเวียดนาม นะนายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนี่ยเลย คือสำคัญก็ฝากโฆษณานำเนี่ยเลยบ๊ายบาย
ถ่ายก่อนนะเว้ย ไปเผาไปเผา ไปเผา
เป็นอย่าง
เผาไปใส่ มันยังมีทางอยู่
ว่า
ว่าให้ได้รถทัวร์เขาจะเบื่อเจ้าจะหูรถทัวร์มาลง
น้ำเขาก็โทรจองมาก่อนเราไม่จะ
เขาก็มีเบอร์เจ้า
อ้าวเจ๊ขาวคนดังนะ เจ๊ขาวคนดังนะทุกคนนะ
น่ามาเจ๊นะมาเป็นตัวหาเจ้ายังก็
เจ๊บุญล้น
เออบุญล้นวะ
เลขอะไรยังเด็
บ้าบ่แม่นครับ
ไอ้ขาว
ได้ยังบ้า นั่งไปไปอ่ะทุกคนบ๊ายบาย
ไปเด้อ